Angry about this girl I'm with in all the magazines, baby. She look like a star, but only.
ルビーちゃん何が好きチョコミントよりもあなた愛をちゃん何が好きストロベリーフレーバーよりもあ
เห็นครับผม กล้องนะครับสามสองหนึ่งครับผมเดี๋ยวครับมอง
何が好きストロベリーフレーバーよりもあルビー
ครับ สิบห้าวินะ อ่ะหกสิบอ่ะ สามสองหนึ่ง
ด้านหน้าเวที อุ้ยเขามาพร้อมกับท่าโอ้โห ไม่แน่ใจว่าคนนั้นเป็นพี่เบนจี้ หรือเป็น ใคร ในเรื่อง ขอท่าท่าท่าถือปืนท่าถือปืนขึ้นเวทีได้ไหม กับอีกคนนึงถือ
Take ต่อไปแล้วครับ ก็ ขอพักนิดนึงแล้วกัน
สรุปว่าเราเล่นถ้าเป็นฉากนี้คิดว่าเรากี่ take ถึงจะแบบว่าผ่าน
อ๋อครับ โอ้ก็ขอแบบก็ขอเป็น take น้อยๆแล้วกันนะครับ ก็คือแบบเอ้ย take เดียวเปลี่ยนแบบเปลี่ยนช็อตอย่างนี้
อ่า
ก็ขอให้แบบวิ่งได้น้อยที่สุดครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่
จะได้เก็บแรง
ใช่ครับจะได้เก็บแรงไปเล่นซีนอื่นด้วยครับ
อ่า
ที่นั่งของทุกคนอยู่ในนี้แล้ว อ่า เราจะเลือกผู้โชคดี ทั้งหมด ไป อุ้ยเขามีปืนทั้งสองคนแล้วเมื่อกี้เขาพกมีดอะไรครับ
ไม่เป็นไรนะ
คนแพ้ค่ะ
ไม่เป็นไรเพราะเพราะเมื่อกี้เพิ่งชนะมาก็เลยยอมแพ้ให้หน่อย
แม่แด
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่สูสีไงเดี๋ยวไม่สูสี
แม่แด
หนึ่ง ออฟออฟ
น้องก้องค่ะ
โกงปะเนี่ย เฮ้ยโกงตอนนี้ชนะแล้วไง
เอาล่ะ
คุ้มแล้วที่แพ้
เช่นเคย เราจะให้ผู้ชนะ ผู้ชนะ ในรายการ ผู้ชนะของเราคือ ให้กำลังใจกันหน่อยแบบอุ้ยเธอแน่เลยฉันแน่เลย
เธอแทนเธอได้เลยโทมัส
และผู้ชนะในการแข่งขันเกมที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ได้แก่ ทีม ทีมน้องก้องค่ะ ก่อนนะก่อนนะ เอาล่ะ
เอาใหม่ เอาแบบจะพูดเหมือนเดิมแล้ว ผลงานใน ข้างหน้านะครับทุกคน ครับผมก็ผลงานในอนาคตก็ขอฝาก Unknown Lover ด้วยนะครับ
ผู้ชนะ ในรายการ ผู้ชนะของเราคือ ให้กำลังใจกันหน่อยแบบอุ้ยเธอแน่เลยฉันแน่เลย
เธอแทนเธอได้เลยโทมัส
และผู้ชนะในการแข่งขันเกมที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ได้แก่ ทีม ทีมน้องก้องค่ะ เอาล่ะ
อ่า ทุกคนน่าจะคุ้นเคย
ขอสัก
ครับผมอ๋อ
ไม่มั่นใจเลยอะครับ น่าจะอยู่ทาง นี้หรือเปล่าครับ
แล้วมีทางไหนอีกหรือเปล่าครับ
อืมอาจจะเป็นทางแบบอาจจะอยู่ข้างบนก็ได้
ขึ้นไง
อาจจะเป็นทาง
แต่ว่าห้องน้ำมันสั่นนิดนึงนะครับเมื่อกี้ อ่ะสุดท้ายแล้วขอแบบเป็น ท่าไปห้องน้ำที่คิดว่าเท่ที่สุดเท่าที่เคยแอคมา หน้ากระจก แน่นอนว่า <laughs> ผมเชื่อว่าคุณเคยทำแน่นอน
<laughs>
ฝากเลยครับ ท่านี้เป็นสองมือครับ อ่า ทุกคนน่าจะคุ้นเคย บอกให้ทำหน้า เข้าใจผิด เข้าใจผิดนิดหน่อย
โอ้โห
บอกให้ทำหน้า ครับผมประมาณนี้แล้วกัน
เจ็ด หก ไม่ได้แต่ห้ามบอกชื่อ
เออ
เขาบอกว่าทายสีได้ ไม่พูดชื่อ
สายสิญจน์สายสิญจน์
ใส่ตึงค่ะเอาเลยเอาเลยเอาเลยมาถูกแล้วถูกแล้วสายสิญจน์ถูกแล้ว
กรอกแม่นกรอกแม่น
อุ้ยถูกแล้วถูก อะไรอะไรเหมือนเหมือนกันไหมเหมือนกันไหม
ลิงรักรักรักจริงๆ
เหมื อน เหมือนเป๊ะใช่ไหมอ่าเฮ้ยเหมือนอ่ะเขารู้ใจใจนะ อ่าว่าเขาใส่แหวนสีอะไรอะไรแบบเนี้ย อ่า
น่าจะเป็นแหวนสีชมพูครับ
จำได้ไหม ใช่ไหมอะถูกไหมอะ เอ้ยถูกด้วยอ่ะโอเคเรามี
โอ้ย
บ๊ายบาย
MajorFandom thomaskong
โอเค